ได้ผมด้วย
เอาไว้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 
บ่กล้ากิน
เอาอุตส่าห์
เขาไปเรื่องน้ำมันยังเห็นอยู่เลยแม่
เอาอุตส่าห์เก็บ
จะพ่อจะเขี่ยหา
สบายดีสบายดียามเช้าพี่น้องจ๋าบรรยากาศบรรยากาศตื่นมาก็เห็นแสงแดดเปรี้ยงป้างแต่ว่าตอนเช้าก็อากาศหนาวอากาศเย็นคือเก่าพี่น้องช่วงสายๆก็เริ่มร้อนแล้วเนาะคือสิเบิดช่วงหนาวแล้วล่ะตอนนี้อยู่เถียงไร่เถียงนาหม้องเก่าพี่น้องจ๋ากำลังเตรียมอาหารเช้า
สบายดีเด้อสบายดีตอนเช้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
อยู่กับสาววันสาวลอยแล้วบ่เห็นออกมาแต่เมื่อวานบ่าวหมีก็บ่รู้ว่านางเป็นอีหยังบ่แล้วเห็นมีคนคอมเมนต์ว่าอันโทรศัพท์นางตกน้ำซั่นบ่
แม่นบ่
ตกให้บ่ได้ถ่ายฮอดคลิปว่าซั่น
อีพ่อจังบ่ได้
เพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานบ่าวหมียังบ่เห็นหน้านางเพราะนางบ่ได้ออกมาอั่นอ่ามานาเนาะอยู่บ้าน
เมื่อวานนี้นะเราเมียนเฮือนแหน่ค่ะว่าเราก็เลยไปออกมา
แล้วเพิ่นก็เมี้ยนเก็บข้าวเก็บของเมี้ยนสงสัยเมี้ยนของเมี้ยนหยังแหละจังว่าโทรศัพท์ตก
น่ะสิแม่
ตกน้ำให้ได้ยินเขาว่า
เขาว่า
บ่าวหมีก็ยังบ่เห็นหน้าว่ามื้อนี้เพิ่นสิออกมานาบ่
นะ
สาววันเฮ็ดหยังสาววัน
ขัวตั๊กแตนค่ะ
อ้าวผู้ใดไปเยี่ยงตั๊กแตนเหรอ
แม่น้องเมยแล้วข่อยก็ไปนำเล่าเมื่อคืนเนี่ย
เพิ่นไปเยี่ยงกับอ่าแม่น้องเมยพี่น้องขัวตั๊กแตน
นะคะ
ไปเยี่ยงตามป่ากุ้งนะ
แม่นตามปลาติ๋วนะเลาะไปเลยแถวป่านะ
ขัวตั๊กแตนบ้านเฮาพี่น้องอุ้ยยามนี่ตั๊กแตนมันไข่แล้วสุกกันแล้วอันสิขัวตั๊กแตนแล้วก็สิซุปมะเขือเนาะมะเขือแม่น้องลุงเอามาให้เมื่อวานนี่ล่ะอาหารบ้านเฮาพี่น้องจ๋ากินง่ายๆกินตามธรรมชาติแซ่บแน่นอน
โอ้ได้หลายเนาะวันเนาะ
ปาโธ่เนาะได้บักหลายๆเนี่ยเนี่ย
ตั๊กแตนอันนี้คือโปรตีนทั้งนั้นเลยเด้เนี่ย
ตั๊กแตนตั๊กแตนยงโยขั่วตั๊กแตนเดี๋ยวเพิ่นสิซุปมะเขือพี่น้องจ๋าซุปมะเขือใส่หยังวัน
ใส่ปลาแห้ง
ปลาแห้งเนาะเฮาบ่มีปลาทูเนาะซุปใส่ปลาทูแล้วแซ่บซุปมะเขือถ้าซุปอันมะเขือซื่อๆก็บ่ได้ใส่หยังมันก็บ่แซ่บเด้อพี่น้อง
ใส่ทงนะมาใส่ทงเอาใส่ทงแล้ว
อันนี้สิซุปใส่ปลาแห้งคันมันหลายบ่ต้องซุปเบิดเด้อ
มะเขือนี่บ่
อืม
โอเค
ซุปมะเขือ
หามหามเสือ
เอากินข้าวแล้วแล้วบ่ถามที่ไปโรงเรียนน่ะ
เอ้ยยัง
กินข้าวก่อน
ถงข้าวจะห่อแล้ว
ห่อแล้ว
น่ะไปหายไว้ให้เลย
บ่กินข้าวบ่เมย
เดี๋ยวอูป่าเนาะปั่นกินก็ลูก ไม่กินก้อนกินข้าวก้อนลงไปตัวอ่ะ
ไปกินข้าวก่อนนี่ค่อยแล้วหรอก
ปอตะกร้อทองปอตะกร้อ งากงาน พอดอกมาหามัน เอาปั่นกินลูก
เร็ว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 
ไปกินเรื่อยแล้วกินเรื่อย
เด็กๆจะไปโรงเรียนแล้วกินก่อน
ฮะ
ใจเย็นลูก
กินก้อนนะนะข้าวเรื่อยอ่ะ ป้า ย่าเรากินข้าว
เร็ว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 
ใจเย็นเย็น
หิวบ่หิวเอากินข้าว
ใส่ผงไอโนโมโตโมโตะลงไปแซ่บแน่นอน ใส่น้ำปลาร้าปรุงนิดนึง เพราะตอนต้มไม่ได้ใส่น้ำปลาร้าเนาะ
นี่ก็คือ น้ำปลาลงไป
สิผ่านอยู่บ่เนาะ
ผ่านแซ่บโลนะคันเฮาเฮ็ด
ผ่านไป
<laughs> ผ่านออกนกคก
ได้หอมนี่นะ ซอยลงไป
เฮ็ดบ่ ซิมอยู่บ่
รับไปมา
เรียบร้อยแล้ว
คือชื่อว่ารับไปยาให้
อาหารเช้า
เรา ชื่อแล้วเจ้าอันเป็นผู้แปลเออเขาจะเป็น
สาววันเพิ่นออกมาอยู่นาพี่น้องมานอนอยู่พี่ เนาะ
มาเฝ้าสัตว์แหมาละ
เป็นเป็นแม่บ้านเพราะว่าอยู่กรุงเทพก็ทำงานเป็นแม่บ้านดูแลอันคนป่วยดูแลอันคนแก่คนชรานะอายุเก้าสิบกว่าปี มาอยู่บ้านก็เลยมาทำงานบ้านเรียบร้อยแล้วยกไป นี่แหละพี่น้องอาหารเช้าของเฮา ขัวตั๊กแตนแซ่บเด้มันมันพร้อม แล้วก็ซุปมะเขือแล้วก็ข้าวเหนียวมันฮ้อนๆพี่น้องจ๋าพี่ ข้าวเหนียวเป็นติ๊บเลย มาเด้อพี่น้องจ๋ามากินข้าวเช้านำกัน สบายดีอีกรอบพี่น้องจ๋ามากินข้าว
กินข้าวน้ำเฮาน้ำกันเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ได้กินข้าว
โคตะกะแตน
มีแต่อาหารบ้านเฮา
ตะกะแตนไม่ไข่มันมันได้
กระแสบ่พี่น้องแสบได้มันมัน
โปรตีนทั้งนั้น
นี่
สาวันอุตส่าห์ลงทุนเป็นเยื่องเองพี่น้องเมื่อคืน
นี่พี่น้องจ๋าไข่เด้อนี่
เลือกเองเฮ็ดเองนะคะ
เห็นบ่เหลืองๆในไข่
ไม่ค่อย แสบมันมัน
เพิ่นบ่เคยไปพี่น้องไปเขาวเดียวอยากมาบอกว่าด้านเพียงเฮาเฮือนเฮาให้มาก็บ่มาญาติ
ไปเยื่องนี่ซะ
อืมเยื่องแถวป่าแถวบางที
หัวเสียงหอดเพลงหอดทางอันขับมาหัวบ้านทอง
บอกว่าคันย่านก็ให้ปิดไพ่แล่นเพิ่นบ่กล้าแล่นยันต่ำไม้เพิ่นว่า
ใครเขียนหงเนาะ
เอาเขาเยี่ยงตั๊กแตนเยี่ยงอะไรให้บอกเพิ่นได้ว่า หลายคนว่าเสียมันสีเดียวกันก็ไม่ตองกุ้งนะพี่น้องตั๊กแตนเนี่ยมันสิเป็นสีอ่า
เสี่ยวซาน สองคนในเสี่ยวซาน
ไม่พี่น้องถือไม้
สีน้ำตาล
ไปเคาะปอกปอกปอกแล้วเต้นปกแล้วจับเอา
เฮาก็ถือไม้ไปเคลียร์แถวไปตอกนะพี่น้องมันก็เต้นโป๊ก
มันจะจับตามกกไม้หน่อย
ไปคือคนตาบอดนี่แหละแบบใส่ใหม่อะไรเนาะ
เออใช่แม่นแม่นแม่นไปคือก็ตะบอดเคลียร์ไป
ก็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 
ตั๊กแตนพวกไปเยี่ยงตั๊กแตนเยี่ยงกระป๋อมเยี่ยงนกเยี่ยงหนูกลางคืน หนูนี่ยังว่าหากินกลางคืนพวกนกมันยามกลางคืนเนี่ยมันอยู่มันมันนอนนะบอกง่ายๆ
เนาะ
มันบ่ค่อยบิน
มันก็เลยหากิน
มันบ่เห็นหุ่ง เวลาอืม
เข้าแป๊บ
เวลาเขาไปหาจั่งซี้เขาก็แนมบ่เห็นเนาะเขาก็เอาไม้เขี่ยปอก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 แล้วมันก็สิเต้นเต้นปกไปแล้วก็จับเอา
แบบตัวใหญ่อะอืมตัวแบบนี้ละ
ชาวบ้านในลายเด้อเมื่อคืนชาวบ้านบ่เคยเยืองเพิ่นในลาย
ตัวน้อยนี่มันเนาะ อะไรวะ
อืม
สงสัยมันนอนหลับแล้วมันหนีบ่ทันอยู่
ขอไปมือตะบิเขาบ่เคยย่างได้สี่หาตัวหมูอะไรบักหลาย
บ่มันสีเดียวกันก็ใบไม้แห้งอะนะ
ยังบ่เป็น
ใบไม้แห้งยามเนี่ย มันสีน้ำตาลตั๊กแตนเนี่ย
อืมกินปลามาค่ำ
มันแข็ง คอมันกระตก
กินตัวน้อยมันกรอบแบบ
เนาะน้ำจะกินหมด
เนี่ยมันไข่มันแซ่บเนาะ
บอกก็จะให้มันกรอบนะทอด
อืมใส่น้ำมันจังหน่อย
แต่อันนี้ข้าวขั่วเอา
อืม
บ้าน
ทอดไม่หอม
ตะแตนไผ่นะมันแซ่บเนาะ มันไข่มันมันมันเลยแตนไผ่มันแซ่บ ขัวใส่น้ำมันหน่อยหนึ่ง
มันเลยค่ะ
มาเด้อเจ๊
เอาแฟบมันไปเลยบ่
เอามาละ แม่
คุณแม่ยังกวดขี้เหงื่อไอ้พวกนั้น
เอามามาอยู่
อันนี้ซุปมะเขือแซ่บ
แซ่บไปโลด
เฮ็ดเองเลยเนาะ
ส่วนเคียแทน
เอามาล่ากินนี่ก็ทามหาเกลือแล้วนั่นเด้อ
ตายบ่เปื่อย
<laughs> ตายบ่เปื่อย
สวัสดีเจ้าค่ะก็ชอบก่อนพี่น้อง
เด็กๆไปโรงเรียนหมดแล้ว ตื่นมาและพากินก้อนแล้วก็พาไป แปดโมง
อืม
จังน้อยนี่ย่ำกินง่ายแห้งครับเนาะ เปิดอีกมีสามต่อ
บอกง่าย
บ่จะว่า
ย่ำมากินลงหน้าเด้อ
ปีสองปีหลังไม่กินน้ำกับ
รับบอก
บ่ค่อยมี
อืม
เออส่วงนะหลายหลายวัน
ตัวมันตัวบ่
ได้แล้ว
ยังให้นั่งเหรอวะ
ไปเยี่ยงอ่ะได้เป็นถ้วยๆมันกินยายมันกินหลีด
ตอนขอยอยู่ไทยเนี่ย อืม
หากินไปตามฤดูบ้านเฮา
ไปรถยังจะ
ยามฝนตกใหม่
ไปรถจักร มอเตอร์ไซค์
เราก็ไปรถใหญ่
เอามันบอก
ไปลงใหญ่แล้ว
เราก็สิไปซื้อของเลย
เดี๋ยวก็ไปมันจะทานแล้วค่อยมาไป
เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็พากันเข้าเมือง ไปหาซื้อ
ไปละลายสับ
ซื้อของ
พอแพงไปทั้งพอแพงว่ะมันบอกเอามาแน่จะไปซื้อท่อ เงินว่า
พอยัง
พอยังละ จ้ะ
ต่อไปแล้วต่อ พีวีซี
ต่อคุณแทนบ่
เสียบอยู่
เดี๋ยวจากมือสิลงอันไปลากอวนอีก เข้าไปลากยังได้อีกบ่
ทุกคนแบบว่านบ่ละ
โอ้ยค่ำมันจังบ้าน มันน้ำเย็นวันนี้เย็นน้ำขึ้นลายอ่ะน้ำขึ้นปะก้อง
อืมน้ำขึ้น
อย่าได้อ้วนนะเดี๋ยวนี้ฮะอ้วนเนี่ยเอาไปบรรพองว่าจะขายห้าพันนี่เลยบอกว่า มาไปว่ามาบุคายคือหลายคนเหรอ
เขาบอกว่าน้ำโขงขึ้น อันมันคือขึ้นฝนตกทางเหนือบ่
ก็
จีนปล่อยเขื่อนหรือเปล่า
หรือว่าเขาปล่อยเขื่อน
ยันเขาปล่อยเกลือน
จังซี่แหละบางเทื่อน่ะ ยามแล้งน้ำลงก็ลงเวลาขึ้นก็ขึ้น เขาปล่อย
เขาไปงมหอยในวันในข้างเราจะโน่นตั้งก็อยากมีเฮือใหญ่ได้พาไปงมหอยกระเดิกนะเขามุดเอามุดเอา
อืมหมุดไปชิกะเขาลอยหนังบก
น้ำบ่ได้เลิกก็ต้องได้มุดน้ำเพียงแอวเขาก็ได้ได้ได้มุด
เขาจะจ่อคอไว้แล้วเขาก็จะเอามือลงพื้น
แต่งไข่ ไม่ไข่
สองแม่ลูกยังบ่เห็นเห็นออกมานาอยู่
เงินเฮือน ใครจะหางาน
เอาเห็นเขาเห็นเขาคอมเมนต์บอกว่า สลอยโทรศัพท์ตกน้ำ
อือหือ
ใบใต้ของกินของว่า
หยัง ตกตอนได้
เมื่อวานเนี่ยวะ
วัน
มาใหม่
วัน
ตกให้
โทรศัพท์เพิ่นตกว่าจะ
คือเห็น
เนาะเอ้
คือเห็นคน
หากว่าจะไปสอนโทรศัพท์มันบอก
ยสมพรอะไรมา
คนเครื่องกระทึก
ได้ยินเขาว่าเรา ทางว่าคลิปก็ไปลงโทรศัพท์ตกน้ำตกให้
อ๋อ ที่แม่ไม่ยากเลย
เมียนเฮือนได้จุ่มเนาะ
เห็นเขาบักจอมบักจอยเต็มอยู่วัน เงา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 อยู่เขาบักหวย
เพิ่นเม่นเฮือนเม่นซาน เก็บกวาด
มาเมื่อกี้กับพ่อตาเล็ก นี่หวยว่าตามมาครับไปเอาเครื่องเอาไปวันนี้เอาเบิร์ดบอกเออ ใช่คนรถจักรมา
เขาจะบอกเมื่อวานเราก็ลงไปเอา
อืมเอามาเบิร์ดยังสอบหนึ่ง
เอา
อืม
เอาไประยะลงอันใดบ่ฮู้ว่ามีจักสอบหันเด้
ยายลีก็สิขึ้นบ้านใหม่พี่น้องบ้านเพิ่นอยู่บ้านนั่นล่ะ สร้างมาแล้วหลายปีแต่เพิ่นบ่ได้ขึ้น
วันที่สิบสอง
สร้างแล้วก่อนของเฮาบ่
อ่า มื้อฮื้อแม่นบ่
วันที่สองออกใหม่ช่องออกใหม่คำหนึ่ง
เอามาคำนึงมืออื่นมือ
มื้อฮื้อนี่
มื้ออื่นมื้อฮื้อ
ฮื้อนี่อืม
มื้ออื่นก็วันศีลดับ
เนี่ยมือฮื้ออืมมือฮื้อ
มื้อฮื้อ
อือหือคือถึงขนาด
ที่วันที่สิบสอง
มาเด้อแป๊บกินข้าว
มาไหมครับ
เงินเพิ่นก็อยู่บ้านพุ่นน่ะ แต่ขึ้นไว้แล้วไผสิไปอยู่
บ่าวแป๊บ
แบบแบบเอาไปอยู่
อ๋อพ่อกับแม่อยู่หน้าบ่าวแป๊บแล้วเดี๋ยวไปหอเงิน
อันเฮือนเฮือนอยู่ในหม้องเฮือนเจแหลน่ะเฮือนอยู่บ้านน่ะก็สองหลังสามหลังพี่น้องแบ่งกันอยู่
เราชิมาพรใจมือนอนให้
แบ่งกันอยู่พุ่นละหลังพุ่นละหลัง เจแหลกับยายลี่น่ะมีบ้านอยู่แต่ว่าพากันออกมาอยู่นา
แบบเพิ่น แบบว่าแป๊บไปอยู่เฮือนเพิ่นไปที่นั่นนั่นน่ะ
บ่มี
ให้นกให้น้อยนอน
ให้ชิมพรใจได้มือนอน
แบบมันใหญ่เลย
บ่ตอบ บ้านมีแต่ออกมาอยู่ไร่อยู่นาเพราะอยู่นาเนี่ยมันสบายพี่น้องเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย แบบปลูกผักปลูกหญ้ามันอยู่แบบเงียบๆอยู่บ้านแบบมันอยู่แบบแออัด แล้วมันแบบว่าขี้ฝุ่นหลายอยู่บ้านบ่เป็นตาอยู่
มันโล่งนะพี่น้อง มันโล่งมันสบาย
อยู่หน้าเฮามันเพิ่นโล่ง เพิ่นยังสบาย
ขนาดคุณแม่ยังออกมาอยู่นา บางมื้อเพิ่นก็เมื่อมื้อใดอยากเมื่อ คือมื้อแรกนี่เพิ่นเมื่อเพราะมื้ออื่นมันเป็นวันพระ ใส่บาตร อืมอย่าลืมเดือนละบอกให้ซื้อขนมผลไม้
อือฮึ
ตักบาตรพรุ่งนี้
วันกินดับบ่
อืมเป็นไงแล้วเอิ้น
ถึงครับ
อืม เรากับบรรยากาศนี่แล้วมึง อันนี้มันไปบ่
ไปเอาสิไป
ไปแล้วนี่ที่รู้จักขึ้นมา
เลยขึ้นมาถูก
ไปใช่
ไปปฏิบัติมันเขาไม่เท้า
บรรยากาศ
ไม่เท่าใช่
แรงอ่ะ
มากเลย
มันก็เป็นขึ้น
ลงมือ
อันนี้
เช้าแล้วมันเป็นบ่อยู่มีแห้ง
เป็น
เป็นแบบ
ควรอ่อน
ย่านเป็น
มาอยู่บ้านบ่
มันควรอ่อนเนาะ
เมื่อย
มันเป็นนั่งห้าง
มันคนหัวใจพี่อยู่ อันนี้นะ
แล้วเป็นโรคหัวใจ
อืม มันเจียงอย่างหลังเครื่องมันล่านี่ห้อยเจอแล้วก็โยบโยบลงแล้วเพิ่นน่ะเมื่อย
ไพ่แล้วแล่น
แล่นกันแล้ว
ยังดังๆแล่นแล้วพบ
เนอะ เขาเราขึ้นมาเมื่อคืนในเจ้าหามเบานะคะ
ย่านเพิ่น
เดี๋ยวเขาสอก
เอาก็ค่อยบ่ค่อยซิมมาบ่
อืม เดี๋ยวซอกนะอำมาลา
ซิมแล้วก็บ่ได้ยินอยู่แล้ว
บ่แบบที่พาที่ไปปักซ่องนำบ่
บ่ฮู้
ใครจะขับรถ
ข่อยมาก่อนจังไป ไปมนต์ยังทานไปอยู่เทิง ไปห้อยแล้วก็มนต์แล้วก็แข่งขันมนต์แล้วก็มา
เอาคือบ่มาจังไปมุ่น
เออทำได้ก็ได้
บ่ก็เจ้าอยากก็อยากฮู้ก่อนแล้วว่าสิว่างหรือบ่ว่างหั้นนะ
คันบ่ว่างเขาก็สิไปหาผู้ใหม่
อ๋อ
ไปฮอดมื้อไปม่วนเผาเจ้าเขาสิงานอื่น
มื้อไรทานมื้อ
มื้อสองค่ำ
สองครั้งออกมาสองครั้ง
อืม มามื้อแลงจะไปกันแล้ว
เอา
เขาสิอยากรู้
อยากฮู้ยังว่านะ
เขาจะได้ไป
เขาจะ
เพื่อเพิ่
หาผู้ใหม่
สิมีเวลาไปหา
นบ่ว่างอันเด้
มันบ่แม่นยาคูแหละแล้วมันหายาก
ตอนกลางวันกลางเว้น
ไม่ทานเนาะ
มนต์ตัวยังทาน
แถวนี้นะเขาม่นต์เบิดแล้วยะทาน อันทำพระ แม่พอง
ถ้าเพิ่นบ่ว่างก็ลงไปม่อนในทานเปิดอยู่พุ่นละอยู่พอง
มนต์แล้ว
เขามนต์เบิดแล้ว
มาแล้ว
เรือ
อืม
เขาเอาสี่องค์
ถึงยังทานพร
อืม
ยังทานสัมภาษณ์ยังทานเออ
ยะทานทำพระยะทานอัน
ยังเลยยังทานพร
ยะทานเปิด เดี๋ยวเขาไปเอาใช้ยะทานเรื่องออก
เอาแต่ยาทานบ่
อืม
อืม นิทานเปิดนะคันยากก็เฮาไปเอาก็ได้
บอกเขาไปเอาแล้วเพราะว่า
คือเจ้าไปทางนะ
เพราะว่าเขาไปเอาแล้วทำพระแล้วมันเลยไปแล่นลงไปอันนั้นเด้อแล้วพองแล้วขึ้นมา
มาพองเลย
อืม
เจอทางนี้เอา
ท่านไปเอาก็ไปเอาทั้งนี้แล้วไปเอาในทานพรนะ
เอาทางนี้เอา
มีสองพัน
มีแต่บุญกับงานพี่น้อง บุญนั้น เดี๋ยวบุญในบ้านกับ มื้อวันที่เท่าไหร่นะ
สิบสอง
สอง
สิบสอง ยังจะเออสิบสองเดือนหน้าเนาะ
มันก็ชีวิตเดือนแม่นบ่
อืม
ชาวไป
ชินนะ
หวยออกพี่น้องมันนี่เจ้าค่ะ
ข้าวป้ายังวันที่หนึ่งมื้อนี่
แล้วบ่แม่นที่หนึ่งหรือบ่
อืม
ชินแต่เมื่อวาน
เอา
เดือนนี้มันสิบแปดก็เดียวอ่ะ
บอกกันในก็ดี
แมนเดือนสองมีสิบแปด
อืมเดือนนี้วันที่สิบแปดแล้ว
หวยออกไหมพี่น้องเอ้ย
วัน
เออลืม
ลืม
ลืมคักลืมแน่
มื้อในวันที่หนึ่งแล้วนะคะ
สิฮอดแล้ว
มันนี่นางฟันพี่น้องฟันเห็นได้กินปิ้งไก่แต่บ่ได้กินชื่อมาผัดปิ้งไก่ยังบ่สุก
แทนนะเพิ่นนอนหิวข้าวแล้วเพิ่นฟันเขา
บ่เคยพันเลย
พี่น้องจ้ามื้อนี้หวยออกอย่าลืมเด้อคอยเฮงๆปังๆ
เฮ้ยไก่พี่น้อง
พี่นก งวดนี้ขอให้ปังปังถูกเลขรางวัลใหญ่ๆ
จ้าสแปดหกแปดนะคะ
สองแปดหกแปด
นางใบอีกแล้วเป็นจะได้นางกระโดนกิน
บ่ซื้อค่ะมึง
โอ้ยบอกแป๊บมานี่
ใบหวยเหรอ
แป๊บ มานี่
เออยากเลยชั่วมือนี่
พี่น้องงวดที่แล้วแล้วเพิ่นถูกกับสาวร้อยเพิ่นบอกสาวร้อยสาวร้อยถูกสามสิบบาท อ่าเพิ่นเอาถูกยี่สิบบาทเนาะ เพิ่นฝันแล้วเพิ่นเอาพันคิวพันแม่นแล้วมันมีคนพี่มีคนคอมเมนต์บอกว่าเดี๋ยวงวดหน้าแล้ว
แล้วขอเงินเฮง
อ่า
ขอเงินเฮงนะเอาปุ๋ยเลย
ถามบอกแป๊บให้เลยนะ เดี๋ยวจะซื้อว่าสั้น มานี่
มาแจกกันที่บุรษาบาท เงินเฮง
มาพันตัวไหนมื้อนี้นะในงวดงวดนี้ได้ตัวไหน หึ
บ่พันอีกแล้ว
บ่ได้พัน
มันพันเป็นบางงวดเลย
บ่ได้กินบ่ได้หยัง
นอนตั้งแต่หกโมงบ่ได้พัน
บ่ได้กินบ่ได้หยำดอก
สรุปอันเพิ่นบ่ได้งวดนี่บ่ได้
งวดนี้บ่ได้บ่ได้พันงวดนี้
อืม บ่ได้พันนะ
บ่ได้พัน
มันไม่รับได้นอนแล้วแสดงว่า
แสดงว่าไปเลาะ
เอาไว้เอามาล่ากันแล้วกันพี่น้อง
แสดงว่าไปเลาะเบิดคืนบ่ได้พัน
อืม
บ่บ่ได้เลาะหักมันไปพันอยู่นักลืม อันนั้นน่ะคันพันแล้วมันตื่นเลยมันชื่อ
เพิ่นว่าถ้าพันปุ๊บแล้วสะดุ้งตื่นน่ะ
แม่นเลยบ่
แม่นแม่นเพิ่นว่า ซื้อแล้วถูกทุกครั้งถ้าพันแล้วเงียบปิดซีรีไปเลยหรือว่าลืมนี่แหละ บ่แม่น มันบ่จื้อ
บ่ได้นอนนี่บ่ได้นะคะ หมอผีบ่ให้ค่ะ
บอกไม่ไหว
งวดนี้โอ๊ต
บ่แต่งขันหาเนาะแต่งขันหา
น้องอิ่มนะ
คอหัว แล้วก็นอนฝันเอา งวดนี้ก็ให้ปังๆนะพี่น้อง
อาโกยมาหอดเฮาเลยไก่
เนาะให้เลขเด็ดเลขดีเลขดังก็อย่าลืม
งอกงอกคันละแป๊บ
พี่น้องจ๋ามาหาในบะหมี่กันสิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พอกันคลิปหน้าเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิพากันเข้าเมืองพี่น้องจ๋าไปแล้ว
เราก็บ่คือกัน สบายดี
สบายด
สบายด
สบา
ี
ี
ย